เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเอง XD นะผมก่อนที่จะเริ่มคลิปผมจะเปิดกระเป๋าผมให้คุณผู้ชมดูก็แล้วกันว่าตัวละครผมมีขนาดไหนนะผมซึ่งผมมีประมาณนี้นะผม ซึ่งผมจะฟีดให้กับเอมิเลียแล้วกันเพราะผมไปสุ่มตัวละครผู้ชายมาได้นะผม น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าไม่ใช่สุ่มหรอกมันได้มาจาก super pass นะผมแล้วก็มากะบาบรานะผมมากะมี5ดาวนะผมแต่ ไว้ก่อนยังไม่มีโอกาสได้ทำ story ยังไปไม่ถึง ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ อ่ะฟีดเลย ตัวละคร6ดาวตัวนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะผมเพราะว่า ID นี้ผมก็ไม่ได้เล่นจริงจังอยู่แล้วนะผม เพราะว่าถ้าเกิดจบซีรีส์นี้ก็น่าจะไม่ได้มาแตะตอนนี้ผมอยู่ในขอพรของเอเลนนะผมเวลมันถึงแล้วซึ่งผมจะมาขอพรจากเอเลนเยเกอร์นะผม มันขอพรยังไงวะ โวนี่ไงกดคลิก น้องๆเขาแนะนำให้ผมบอกว่าไอ้ปุ่มค้าง ไม่พรข้อ1ก็ข้อ2เพราะฉะนั้นผมจะขอข้อ 2แล้วกันเนาะเอาเพชรกับ Stardust ก่อนแล้วกันเพราะว่าเพชรมันจำเป็นนะผม
A few moments later.
เอาละผมจะไปเล่น story แล้วกันนะผมซึ่งก่อนที่จะไปผมจะจัด ทีมใหม่นะผมซึ่งผมจะจัดทีมเอาเฉพาะตัวที่สามารถสุ่มได้นะผมไอตัวที่ trade ได้เราจะไม่เอาไปนะผม ตัวที่มันสุ่มได้ก็จะมีโคนันนี่ยังสุ่มได้อยู่นะผมมันสุ่มได้ตัว4ดาวนะแต่สามารถทำเป็น5ดาวได้นะครับแล้วก็มากะ4ดาวที่จริงอยากทำ5ดาวมากแต่มันยังไปไม่ถึงแหละ อีกตัวเอาเป็นใครเดียว เนสโกะไหมอะเนสโกะ อ่ะ อีกตัว เอาเป็นใครดีอีกตัวนี่ ที่จริงผมว่าแค่นี้ก็น่าจะผ่านแล้วหรือเปล่า มันไม่มีใครแล้วอะ เอาใครดีอีกตัวหนึ่ง อ่ะใส่เมอร์ลินแล้วกันนะผม ปัจจุบัน story ผมอยู่ที่ดาบพิฆาตอสูรเอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะเอ๊ะ เวลผมลดหรือเปล่า เวลผม100กว่าแล้วทำไมเหลือ95ผมไม่รู้ไปขอพรแล้วเวลลดน่าจะเป็นเพราะว่าไปขอพรนะมั้ง น่าจะใช่แหละ อ่ะมาละ เราจะเล่นปกติพอนะผมเพราะว่าผมไม่น่าจะไหวนะผม ไอ Extreme ตัวละครก็แบบ basic basic นะผมไม่ได้มีอะไรมากนะผม อ่ะวางบูมาก่อนแล้วกัน การเงินคือสิ่งจำเป็นนะผมตัวบูทเงินผู้หญิงมีแค่บูมาด้วยแหละ เขาบอกให้ผมไปสุ่มอะไรนะ มิคาสะใช่ไหมครับผม แต่ผมยังไม่เคยเห็นตู้มิคาสะเลยอะ อ่ะ ตัววิ่งโคตรเยอะด่านหลังๆ เราจะวางเอมิเลียแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราเงินก่อน เว็บ3น่าจะตีทันอยู่มั้ง เธอตีแช่แข็งด้วยนะครับเอมิเลีย ไปเร็วบูมา โอเค โอ้ตีไม่ตายด้วยอ่ะ เรียกเท่าไหร่นี่ ตีฮิตเดียวไม่ตาย เอมิเลียผมก็ใส่ off ไฟด้วยนะ damage ก็ถือว่ามันก็พันกว่าเลยไม่ใช่ทำไมตีไม่ตายวะ <laughs> ช่างมันเถอะ ไม่ว่ามันก็ยังตายอยู่แล้วแต่มันอาจจะไม่ฮิตเดียวตาย อ่ะ จริงๆตัว damage ตอนนี้ก็มีแค่เอมิเลียกับโคนันหรือเปล่าเนสโกะกับมากะไม่น่าจะหวังพึ่งได้นะผม คุณผู้ชมถ้าเกิดได้ยินเสียงฝนเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้บ้านผมฝนมันตกอยู่แล้วก็ถ้าเกิดผมไม่อัดเวลานี้ผมก็ไม่รู้จะไปอัดเวลาไหนแล้วเอาจริงๆเวลาในการทำคลิปผมน้อยมากครับน้อยกว่าคนอื่นอีกผมต้องไปทำงานแล้วก็มีคลิปมังงะที่ต้องตัดด้วยครับผม แต่ไม่ใช่ว่าผมจะไม่เล่นมากะหรือว่าเนสโกะนะผมก็ยังจะเล่นมากะกับเนสโกะอยู่นะผมเพราะว่าเป็น meta มา8 ล้านจุด0เลยนะผมเนสโกะผม เมื่อก่อนนี่คือเป็นตัวโหดของพวกผมเลยนะ โอ้หลุดยับ บูมาเธอต้องรีบปั้นเงินให้เราแล้วแหละ โอ้เอมิเลีย ฉันหวังพึ่งเธออยู่ เอมิเลียแอบตีช้านิดหนึ่งนะผม5วิตีทีแต่ก็จริงๆมันก็ไม่ได้แย่ครับผมเลยวางโคนันแล้วกันอ่ะให้โคนันช่วยนะผม ผมอยากรู้ว่า ulti ของเอมิเลียปัจจุบันมันยังใช้ได้อยู่ไหมครับผมเอาไปแอบไปลองเล่นดู มันแช่ไหมอะ ulti ของเขาอะกดไปแล้วมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือว่ากดไปแล้ว damage คูณ2หรอไม่รู้นะผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมกดไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อโซ่ต่อไปแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราวางมากะช่วย โอมากะอัพแพงเหมือนกันแล้วเนี่ย โอแอบอัพแพงอยู่นะเนี่ยมากะ โอเคตีเลือดไหลโอ้ตีเร็วมากนะครับมากะ คือว่าเมื่อก่อนเก่งมากนะผม ใช้แทนโทกะได้เลยนะเมื่อก่อน โอเคเราจะวางเนสโกะนะผมเราจะเล่นทั้งหมดนะครับยกเว้นเมอร์ลิน เมอร์ลินเราแค่มาประดับก็พอ โอ้เนสโกะผม วงเล็กมากเลยรู้สึกเมื่อก่อนวงใหญ่กว่านี้หรือเปล่า หรือผมคิดไปเองไม่รู้ช่างมันเถอะ อ่ะเอมิเลียเธอใกล้จะได้ ulti แล้ว โอ้ตีเร็วอยู่นะมากะ เนสโกะเธอตีบ้างไหมเนี่ย อ่ะ โอ้นี่ไง วงกว้างจริงด้วย ขั้นต่อไปบวกระยะเพิ่มขึ้นเลยโอ้กว้างอยู่นะเนี่ยเนสโกะเมื่อก่อนคือโคตรตีโคตรกว้างอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมวางมากะตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะผม แค่นี้ก็น่าจะผ่านแล้วนะผมว่าแค่นี้ชิวๆโคนันก็มีมากะก็มีเอมิเลียก็มี อ่ะบูมา ชิวๆไปค่อยๆเล่นไปนะผม อ่ะโอเคเราอัพโคนันให้ตันละ เวฟ4แล้วด้วยน่าจะใกล้ผ่านแล้วแหละเอมิเลียก็ตันแล้วนะผม มี skill กดแล้วผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้แต่ก็จะลองกด เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นเลยผมก็เลยอยากจะรู้ว่ามันทำอะไรได้วะ เอาช่างมันเถอะช่างมันช่างมันนะผมมีให้กดก็กดไป F15 แล้วบอสจะได้ออกมาไหมเดี๋ยวผมวางเอมิเลียเพิ่มอีกตัวก่อนนะผม โอ้ตัวละครเธอค่อนข้างจะแพงอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แพงมากครับผม อ่ะขายบูมา แล้วก็ วางเอมิเลียเพิ่มอีกตัวหนึ่ง โอเค อู้ เมื่อไหร่บอสจะมาถ้าบอสมาผมจะได้ลองกด ulti ดู อุ้ยมองไม่เห็น เอาหลุดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาจบละอะไรครับเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมผมก็ขอจบ Waifu Story สำหรับ All Star ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมกลับไปเจอกันใหม่ใน EP เนี่ยครับผมไว้เจอกันครับบ๊ายบาย